ค่ะ ค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่
8 ครับ
ที่ 8 เนาะ
ครับ
ค่ะ มื้อวานวันที่ 7 นะคะ มื้อวานวันที่ 7 แม่ครูก็นำทีมงานลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์ ทีมงานแม่ครูไปรำที่วัดแก้วสว่างนะ กุดจับเนาะค่ะ ตำบลอิหยังก็ยิบ ขอนยูงบ่
ขอนยูงครับ
ตำบลขอนยูงครับผม
ตำบลขอนยูง อำเภอกุดจับนะคะ
อำเภอกุดจับครับ
บ้านหนองกุ่ง หรือว่าบ้านอิหยัง สามอิหยังก็
<laughs>
<laughs> บ้านสามหนอง
บ้านสามหนอง บ้าน
คือพอละบ้านสามหนองค่ะ
บ้านสามหนอง
ค่ะ ก็โอ้ย ให้ว่าสายบุญเพิ่นก็หลายเนาะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ ลูกหลานร่วมบุญมาหลายค่ะ เต็มวัดมื้อวานนี้ค่ะ เป็นตาดีใจนำเพิ่นค่ะ แม่ครูกับเอฟซีก็มีส่วนร่วมไปนะคะ แม่ครูก็เฮ็ดต้นผ้าป่าไปร่วมสร้างนำเพิ่นสองงวดนะคะ ที่นี่พระคุณเจ้าเพิ่นก็ว่า แม่ครูเพิ่นบอกบุญมา แม่ครูก็เลยเอาหมอลำเนาะค่ะ ถวาย คือวงของแม่ครูนั่นแหละค่ะ ไปก็มีนักร้องรับเชิญ ก็มีอาจารย์สมจิต บ่อทอง สาธิต ทองจันทร์นะคะ ไปก็ม่วนซื่นโฮแซวกันเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ คันผู้ใดอยากติดต่องานการแสดงเป็นบุญเป็นงานก็ได้คือเก่าเด้อค่ะเด้อ อยู่ทางใดก็ได้ค่ะ แม่ครูก็รับให้เพิ่นอยู่ค่ะ แล้วที่นี่บัดนี้แม่ครูสิมาบอกบุญวันที่ 9 มื้ออื่นนะคะ โฮมอยู่บ้านแม่ครูกองกฐิน อยู่หอปู่ชีปะขาว เลขที่ 998 เด้อค่ะเด้อ โฮมกันอยู่นี่ แล้วก็มื้อแลงวันที่ 9 นี่ก็สินิมนต์พระคุณเจ้าเพิ่นมาสวดมนต์เนาะค่ะ
ครับผม
สวดมนต์กองกฐิน แล้วก็ทั้งห่อข้าวต้ม มื้ออื่นพวกแม่จ้อยก็สิเข้ามาค่ะ มาห่อข้าวต้มนำกันเด้อ มื้ออื่นเด้อ ก็สิรำ ก็สิมีหมอลำล่ะแหม มีหมอลำรำถวาย <laughs> รำ คือมีรายชื่อรายเสียงของเอฟซี แม่ครูก็สิอ่านให้เนาะค่ะ ผู้ใดร่วมบุญมาก็คือมื้อนี้คุณวัฒนานะคะ เพิ่นก็ร่วมบุญมาพร้อมกับคุณชาติสุดท้ายนะคะชาติสุดท้ายเพิ่นก็
ครับผม
แม่ครูก็เขียนรายชื่อรายเสียงขึ้นให้ ยิ้มเพิ่นก็เอาขึ้นให้ปู่เรียบร้อยนะคะ ถึงสิเป็นคุณนวรัตน์นะคะ บุริมเจริญนะคะ เพิ่นก็ร่วมใส่กองกฐินมานะคะ สิเป็นผ้าไหมหรือว่าสิ่งต่างๆที่เอฟซี เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลังทักมาเนาะค่ะ เพิ่นบ่ได้มาด้วยตัวเอง แต่ว่าเพิ่นก็ฝากมาร่วมต้นกฐินนำ เพราะว่าแม่ครูเป็นองค์กฐิน เป็นกองเนาะค่ะเนาะ ให้ว่าเป็นหลักให้เพิ่นค่ะ ถือว่าร่วมกันก็ได้นะคะ ผู้ใดอยากถวายอิหยังอันนั้นอันนี้ก็ได้คือกัน มื้ออื่น ถึงมื้อวันที่ 10 ก็สิมีหว่านโปรยทาน แล้วก็กลองยาวนะคะ กลองยาวกับแม่เตียง ทางทีมงานของแม่เตียงเป็นเจ้าภาพให้ค่ะ ก็แห่ต้นนั่นล่ะค่ะ ต้นกฐินที่วัดป่าสาสนุบลวรารามเด้อค่ะ วันที่ 10 มื้อทอดเนาะค่ะ แล้วก็พบกับอาจารย์สมจิต บ่อทอง เพิ่นก็สิมารำถวายนำเนาะค่ะ ก็มาร่วมงาน ถือว่ามาร่วมบุญนำกัน ร่วมต้นกฐินนำกันเนาะค่ะ มื้ออื่น มื้อฮือ แต่ว่ามื้ออื่นนี่ก็คือพระเพิ่นมาสวดมนต์เย็นที่บ้านแม่ครูผู้ใดอยากมา
ครับผม
มานำมาฟังเพิ่นเทศน์เพิ่นนั่นก็มาเนาะค่ะ แล้วก็มาร่วมบุญนำก็ได้ก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามันเป็นบุญใหญ่เนาะกฐินปีหนึ่งมีเที่ยหนึ่งแต่ว่าผ้าป่าแม่ครูก็เฮ็ดไปดูอยู่เนาะค่ะ แต่ว่ากฐินก็ปีละเทื่อเนาะค่ะวัดหนึ่งก็ปีหนึ่งจะมีเที่ยหนึ่งค่ะเฮาได้ถือโอกาสได้สร้างบุญไปนำกันค่ะหลายสิ่งหลายอย่างที่แม่ครูพาเฮ็ดพาสร้างก็สำเร็จหลายอย่างนั่นล่ะค่ะ ทางวัดสาสนุบลว่าหั่นก็ฉลองญาเนาะ
ครับผม
เบิกเนตรญาเก้าเศียรหนึ่งองค์ให้ว่าวันที่28นะคะ28ที่ผ่านมาแต่ว่าสำหรับ การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะค่ะก็ จะรอกฐินก็ได้นะคะรอยอดกฐินว่าสิได้เท่าใดแต่ว่าแม่ครูก็บ่ทันหยิบทันจับสลากกินแบ่งรัฐบาลทันสิจับก็ว่าสิจับ17กับ19นี่ล่ะเย็บ
<chuckles> ครับผม 17 กับ 19 ครับผม
เพิ่นมาขายอยู่นี่บ่ทันเอิ้นมาแต่ว่าปู่ว่าคันสิหยิบสิจับแม่ครูบ่ทันจับตัวนั่นแล้วว่า
ครับ
คันสิหยิบสิจับก็ไปจับ17 19จังซี้
ครับ
แต่ว่าแม่ครูสิเว้าเรื่องแปลกๆนะคะเขาเอิ้นว่าปาฏิหาริย์นี่เนาะแตงโม
ค่ะ
ครับผมปาฏิหาริย์ครับ
ค่ะ
มื้อคืนนี่หลังที่กลับมาจาก ให้ว่าไปเอาบุญนั่นล่ะค่ะไปลำเนาะไปลำถวายทางวัดแก้วสว่าง
ครับ
ก็เลยมาจอดบักเบียดไว้ จอดไว้แล้วก็ดับเครื่องเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะล็อกเรียบร้อยแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ทีมงานก็มากินข้าวแต่ว่ายิ้มกับแตงโมเพิ่นบ่ได้เข้ามามื้อคืนเนี่ยเข้ามาก็สิได้ช็อตเด็ด
ครับ
ค่ะ
<laughs> บัดนี้ก็กับพ่อใหญ่จอยคนประมาณ10คนนะคะกับทีมงานพวกไอ้นางพรไอ้เบนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
นั่งอยู่บัดนี้เพลงดังขึ้นค่ะเคียงรถเบนซ์น่ะติดเลยแต่ว่าบ่แม่นว่าติดรถเด้แต่ว่าแบบว่าไฟขึ้นแต่ว่าเพลงก็เปิดจังซี่แหมแตงโม
ค่ะ
ครับ ขนาดไอ้ล็อก
ล็อกเรียบร้อยกุญแจอยู่ในห้อง
ล็อกไว้ทุกอย่าง
ค่ะ
นี่ล่ะแม่ครูว่ามันคือ ปาฏิหาริย์ปานนั้นบ่คือแม่นลืมล็อกแม่ครูเลยว่าหรือว่าแม่นลืมกดน่ะนะ
<chuckles>
ค่ะ
ครับ
แต่ที่แท้จริงก็กดแล้ว
กดแล้ว
บัดนี้ก็ลำอยู่ประมาณเลยปล่อยให้ลำไปประมาณลำรอง3ก่อน4ก่อนนี่ล่ะ
ครับผม
แม่ครูก็เลยไปเอากุญแจอยู่ในห้องแล้วก็เลย สิว่าปิดมันก็ปิดบ่ได้แม่ครูก็ต้องสตาร์ทใหม่ค่ะสตาร์ทใหม่ติดรถบัดนี้
ครับผม
ติดรถเรียบร้อยแม่ครูก็กดดับเรียบร้อยก็กระจกก็งับเข้าเรียบร้อยแม่นบ่ก็มันมานั่งกินอีกแม่ครูเลยว่าอ้าวเป็นอีกบัดนี้เด้อคันเป็นอีกบัดนี้สิเงินหลายเติบแม่ครูเลยวางสิกุญแจเอามาวางไว้แล้วบัดนี้ล็อกด้วยมือเจ้าของแล้วบ่ลืมเด็ดขาดก็เลยบอกกับนากน้อยให้ว่านั่งนำกัน
ครับ
กินข้าวได้ประมาณครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ดังขึ้นมาอีก
อืม
โอ้แปลกๆจังว่าจนตกใจ เอาปู่เป็นจั่งใดน้ออารมณ์ค้างบ่ไปฟังลำหมู่บ้านนี่ว่าจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นั่นล่ะบัดทีนี้อั่น ดังไปดังมาบัดนี้ก็แม่ครูก็ได้มาปิดคือเก่า
ครับ
ค่ะ
มาปิดบัดนี้ก็เลยเข้าไปในห้องบัดนี้เข้าไปในห้องก็มิดละ บัดนี้คนสิกลับเด้บัดนี้พวกไอ้พรสิกลับเด้พ่อเยี่ยม
ครับผม
กุญแจก็อยู่ในห้องละ <laughs> ต่อยซอยจูแต่เตือนตา
<laughs>
ตาเหมือนกับว่าเขิน <laughs> บัดเนียนพวกไอ้พรกำลังสิกลับ เป็นอีกเพลงดังคือนี่แม่ครูกำลังสินอนก็ได้ว่าลุกมาอีกว่ามันเป็นจังไดรถคันนี้เนาะ บัดที่เนี่ยอาสิเป็นอีบ่หมดคืนดอกแบตมันสิหมดเด้เป็นแบบนี้นะ ก็เลยแล้วหมดคืนเพราะว่าพ่อจอยแล้วก็นั่งทางนอกนอนทางนอกเนาะแล้วก็บ่เห็นหยัง
ครับผม
แล้วก็บ่มีเสียงเพลงมีหยังมิดจีรีบาด ยามมื้อเช้ายิ้มกับแตงโมมาซะแล้ว
ปู่ย้านบ่เห็นนำหมู่
มานั่งกินข้าวบาดนี้ก็เลยเว้าเบิ่งดูยิ้มก็สิเว้านึงให้ฟังกันดอกอภินิหารเกิดขึ้นอีกแล้วรถบักเบนซ์ปูนน่ะอยู่ซื่อๆเปิดเพลงมันบ่ค่อยล็อกไว้เห็นบ่ อันเว้าให้ยิ้มฟังคืนนี้มื้อเช้านี่
ครับเห็น
ค่ะ
ยิ้มกับแตงโมกับพ่อเขียนบักแอจนได้ไปเบิ่ง
ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งครับผม
เอาอันยิ้มปล่อยไป
ปล่อยแล้วครับ
เออปล่อยแล้วแม่นบ่
ครับผม
บางทีนี่เสียงเพลงแม่ครูก็ออมออมออมอยู่ในรถนั่นล่ะ บัดนี้เลยโทรถามเสี่ยจวนเสี่ยจวนเปลี่ยนบ่ยี่ห้อใดก็บ่เปลี่ยนดอกคันบ่ติดเคียงแล้วว่า
<chuckles>
มันเปิดเองบ่ได้ดอก
ครับ คันบ่เปิดสวิตช์ตัวสวิตช์นี่จ้างก็บ่ติดเทิงมันล็อกรีโมตไว้แล้วครับกุญแจมันเลย
เออ แม่นมันอัตโนมัติของมันอยู่แล้วมันเป็นไปบ่ได้
ครับ เพราะว่าหูก็พับอิหยังก็พับเบิดแล้ว
งูพับเขาดึงประตูยังบ่ออกคันเราบ่เอากุญแจถือมา
ครับ
ค่ะ
นี่ล่ะมันเกิดขึ้นให้เฮารู้จักปู่บัดนี้มาถามปู่มื้อเช้านี่แล้วว่าสิไปงงอีหยังล่ะเนี่ยแม่ครูหายตัวเข้าไปได้อยู่บ่เลาว่าเครียดบักแอเรือยิ้มเข้าไปได้ ในเมื่อบ่ได้บ่ต้องไปสงสัยกับพ่อนั่นล่ะเราเลยว่าจั่งซี้ล่ะก็ไปเล่นซื่อๆนั่นล่ะซั้นเลาว่า น้อยใจบ่มีหมอลำมาลำให้มื้ออื่นว่าซั้นเลาว่า
เออ <chuckles>
บัดนี้
ครับ
จั่งซั้นก็แม่ครูลำโลดเลาว่ามื้ออื่นเออแล้วเพิ่นก็เว้าไปเนาะ
ให้แม่ครูรำก็ได้ครับผม ครับ เพราะว่าเพิ่นก็หน้าที่การงานหลาย
ค่ะ เออเพิ่นอยากได้หมอลำสมจิต
อ๋อ ครับ
มาลำให้
ได้แม่ย่ามา
สิเปิดเสียงให้ฟังดอก
เออลำกลองกฐินจั่งซี้นะกลองกฐินเพราะว่าพ่อสมจิตเพิ่นสินั่นเนาะ
<laughs> ครับ
หมอลำสมจิตบ่อทองเพิ่นก็คือยามมีงานบุญงานหยังเพิ่นสิมาลำจั่งซั้นนะผู้เฒ่า
อืม โอ้ เพิ่นไปรำอิหยังเกาะอยู่ อั่นงานบ่
เออมื้อวาน
ครับ รำ
โอ๊ยต้นเงินนะคะต้นผ้าป่าสองต้นเต็ม
ครับผม
นะคะเพราะว่าอาจารย์สมจิตเพิ่นก็ลำเกี่ยวกับคือการทำบุญนี่ล่ะค่ะเพิ่นเป็นสายบุญแล้วก็ ให้ว่า FC สายบุญเพิ่นก็สะออนลำหลายสะออนเสียงเพิ่นก็มาเสียบต้นเงินจั่งซี้นะ
ครับ ครับ
ก็เอาไปถวายวัดนั่นล่ะค่ะบ่แม่นนั่นบัดทีนี้ปู่เพิ่นเห็นมื้อวานนี่ตั่วเพิ่นก็สิตั้งอยู่นี่เพิ่นอยากได้หมอลำสมจิตบ่อทองมาลำให้
ครับผม
ค่ะ
ครับ
บัดนี้สมจิตบ่อทองเพิ่นบ่ว่างเพิ่นติดงานบัดนี้
ค่ะ
เออลำเอาก็ได้ดอกแล้วว่า <laughs> เราเลยเล่นรถหมดคืน
<laughs>
ค่ะ
รู้จักแล้วสาเหตุว่าเป็นหยัง
ครับผม
บัดทีนี้แต่ว่าหมอลำสมจิตเพิ่นสิมา มาวันที่10เนาะค่ะวันที่10เพิ่นสิมาแห่นำ
อืม ครับผม
ค่ะค่ะเพิ่นก็สิมาลำนำอยู่หั่นล่ะลำ2-3ก่อนอยู่ล่ะยิ้ม
ครับผม
ค่ะก็แห่แล้วก็กลองยาว นี่ล่ะมื้ออื่นเนาะค่ะผู้ใดอยากมาบ้านใกล้เรือนเคียงหรือว่าต่างจังหวัดคันอยากมาแห่กฐินนำเนาะค่ะมื้ออื่นอยากเข้ามาทางหอก็ได้เด้อค่ะเด้อ
ครับอันนี้มื้ออื่นก็เป็นมื้อโฮมเลยเหรอครับ
ถ้ามาห่อข้าว แม่นห่อ
ตอนแรกก็สิเป็นพระคุณเจ้ามาสวด
แม่นห่อข้าวต้มนำกันเนาะค่ะมาห่อข้าวต้มผู้ใดมี
ครับผม ครับผม
ฟักแฟงแตงเต้าอยากมาห้อยก็มาเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะเอามาได้หรือเป็นสาดเป็นหมอนจั่งซี้ได้เนาะค่ะ จั่งใดก็ จั่งพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ครับผม
สำหรับมื้อนี้ ก็มีแค่นี้แต่ละยิ้มเนาะ
ครับผม
ค่ะขอขอบคุญขอบคุณ FC หลายๆเด้อค่ะที่ร่วมบุญนำแม่ครูขอให้ มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงนะคะสุผู้สุคนค่ะร่ำรวยค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุสาธุครับ
สาธุสาธุครับ
รู้จักสาเหตุเพิ่นแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านทุกๆคนเนาะค่ะค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะแตงโมพารวยกราบสวัสดี FC สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่กำลังเข้ามาติดตามเข้ามารับชมค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามจะบ่ได้พลาดช็อตเด็ดๆตัวเลขดังๆเนาะค่ะ ค่ะ ก็คือช็อตเด็ดก็คือรถบักเบนซ์ของ ปู่ตา หรือว่าแม่ครูเฮาเกิดปาฏิหาริย์ค่ะเกิดปาฏิหาริย์ค่ะ เพราะว่าแม่ครูก็ได้ล็อก รถอย่างดีแล้วก็เลยมีเสียงเพลงเนาะค่ะเสียงเพลงดังขึ้นอยู่ในรถบักเบนซ์ค่ะ แม่ครูแล้วก็ทีมงานคาดว่าปู่เฮาเข้าไปเล่นเนาะค่ะ ค่ะสำหรับทะเบียนเบนซ์ก็คือ19ค่ะค่ะสำหรับ ค่ะก็บอกบุญเนาะค่ะบอกบุญพ่อพี่น้องเฮาค่ะ ผู้ใดจะมาร่วมบุญกับแม่ครูเฮา ค่ะ หรือว่าจะมาร่วมกับมื้ออื่นเด้อค่ะมื้ออื่นมาได้ค่ะแล้วก็ต่อวันที่10ค่ะวันที่10แล้วก็ยาวต่อวันที่10คือแห่เลยค่ะแห่ก็คืออาจารย์สมจิตบัวทองก็จะมาร่วมแห่กฐินกับแม่ครูเฮาค่ะ ค่ะสำหรับ ผู้ใดจะนำผลไม้รากไม้ค่ะมาร่วมกองกฐินกับแม่ครูก็เรียนเชิญเด้อค่ะมื้ออื่นนะคะ FC ที่ร่วมบุญมาค่ะแม่ครูเฮาก็จะร่วมบุญกับ เนาะร่วมบุญกองกฐินค่ะมื้ออื่นแม่ครูเฮาก็จะ อ่านรายชื่อให้ค่ะสำหรับ FC ที่ร่วมบุญมาเนาะค่ะสำหรับ FC ท่านใดค่ะที่ร่วมบุญตั้งแต่ก่อน ก็บ่ได้เอามาเนาะค่ะเพราะว่าถวายปู่เฮาไปแล้วค่ะสำหรับ FC ที่ร่วมมาใหม่ค่ะแม่ครูเฮาก็จะมาอ่านให้ค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับแนวทางมื้อนี้ ช่วงบ่าย 3หรือว่าบ่าย 3:30แล้วก็ สองทุ่มครึ่งเนาะค่ะผู้ใด จะ ไปเติมน้ำมันช่วงใดเฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะสำหรับแนวทางค่ะ สองทุ่มครึ่งค่ะแตงโมจะโชว์ให้เบิ่งค่ะพี่น้อง FC เฮาจดไปเด้อค่ะ ค่ะ นี่เป็นแนวทางสำหรับมื้อนี้ค่ะแล้วก็ผู้ใดสิหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะเลขท้าย2ตัวค่ะปู่ให้17หรือว่าม้าแดง2071หมุนเล่นตัดเล่นเอาเด้อค่ะหมุนซื้อเบิ่งค่ะสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะแล้วก็มีอยู่19ค่ะ19ค่ะแคปหน้าจอเนาะค่ะสำหรับแนวทางแคปหน้าจอไว้ค่ะ ค่ะแตงโมจะบ่อ่านเนาะค่ะเพราะว่าค่ะ ก็ยาวเติบอยู่ค่ะพี่น้อง FC เฮาเบิ่งแล้วก็พินิจพิจารณาเบิ่งเอาค่ะ ว่าปู่ให้โชคผู้ใดผู้ใดแหน่ค่ะ มัก ช่วงใดเราก็จั่งพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะเข้ามาแล้วให้โชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะโชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แอดก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะโชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ